ตรงที่ฉันยืนอยู่นี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ที่เก่า มันอ้างว้างมันกลายเป็นเมืองร้างยิ่งคิดถึงเธอ แค่ไหนยิ่งเลือนหายไป ทุกอย่างใจที่มัน
ฉันต้องการให้มีการแสดงในงาน
การแสดงแบบไหนคะคุณหญิง นี่มีเวลาจัดงานอีกแค่2 วันเองนะคะ
ฉันสั่งให้เธอจัดงานวันเกิดให้ เธอจัดยังไงเนี่ยฉันไม่รู้ แต่ต้องดีที่สุด และส่วนเวลาในการจัดงานเนี่ย เธอก็เป็นหน้าที่จะต้องทำทุกอย่างให้ทัน อย่าลืมนะ ว่าต้องดีที่สุด
ถ้าไม่ได้
ได้ค่ะ งั้นฉันขอตัวเลยนะคะ
จ้ะ
โอ้ย นี่มันแกล้งกันชัดๆนี่คะ แค่เวลาเตรียมงานแค่3 วันก็จะไม่ทันอยู่แล้ว ไหนจะมีการแสดงอีก โอ้ยเป็นลมได้ไหมเนี่ย
งานนี้ฉันถอยไม่ได้ ในเมื่อคุณหญิงเพิ่งจะมาบอก ฉันก็จะแสดงเอง
ฮะ แล้วคุณรถจะแสดงอะไรอะคะ
ย่าเล็กให้รถมาดูขิมทำไมคะ มีเบาะแสเกี่ยวกับฆาตกรเหรอคะ
ไม่มีจ้ะ ย่าอยากให้รถเล่นขิมโชว์ในวันงาน
รถก็ชอบเสียงขิมนะคะ แต่รถตีไม่เป็นค่ะ
ไม่เห็นจะยากเลย เดี๋ยวย่าสอนให้
แต่มีเวลาแค่ไม่กี่วันนะคะ
งั้นก็รีบมา รู้ไหม ทุกครั้งที่ย่าเล่นขิมโชว์เนี่ย คุณชายพานุทัศน์ ท่านจะชมย่าทุกครั้งเลย มาเร็วมา ขึ้นมานี่ เดี๋ยวย่าสอนให้ จับแบบนี้
ใครมาตีขิมแถวนี้วะ
พักผ่อนนะคะคุณหญิง
นั่น เสียงใครตีขิม นางผีแมนมาดใช่ไหม
ก็มันละค่ะคุณหญิง คุณหญิงกลัวมันไหมคะ
ฉันไม่กลัวมันหรอก แค่รำคาญ
คุณหญิงนอนเถอะครับ ถ้าเกิดเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจยังไงเดี๋ยวผมดูแลให้
งั้นจงขอตัวก่อนนะคะคุณหญิง
ทวน มานอนด้วยกันสิ
เสียงขิม เพราะจังเลย หรือว่าจะเป็นคุณรถ ผมคิดไว้แล้วว่าเสียงขิมที่ผมได้ยินเนี่ยต้องเป็นฝีมือคุณแน่เลย ดนตรีไทยนี่เล่นยากนะครับคุณนี่เก่งมากเลย
โหคุณราม คุณก็ชมไปตามระเบียบอะค่ะ วันจริงขอแค่อย่าโหฉันก็ดีใจแล้วค่ะ
ผมอะชมจากใจจริงๆนะ ว่าแต่ที่คุณจะลางานไปเนี่ยคุณจะไปซื้อเสื้อไว้สำหรับวันงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปด้วยนะ
อย่าดีกว่าค่ะคุณรามรบกวนคุณเปล่าๆ
ผมว่าง เชิญครับคุณรถ
ตะลาม ลูกลืมไปแล้วเหรอว่าแม่นัดหนูนิสาไว้ว่าจะไปรับชุดที่ใช้ในวันงานนะลูก ลูกก็น่าจะมาบริการแม่กับหนูนิสาหน่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่ไปบริการพวกลูกคนใช้ในบ้าน
คุณแม่ครับ ถ้าเกิดคุณแม่อยากให้ผมไปเนี่ยผมไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคุณรถเธอไม่ใช่คนใช้
เอาเถอะเอาเถอะ วันนี้เนี่ยแม่อารมณ์ดี ไปกันหรือยังล่ะลูก ป่านนี้หนูนิสารอแย่แล้วนะ
ถ้าชุดน่ะใช้วันเดียวจริงๆเราเช่าเอาก็ประหยัดนะคะ
แต่ฉันต้องรบกวนน้อยแล้วแหละ
โอเคค่ะ
น้อย น้อยรู้ได้ไงว่าที่เนี่ยเขาจะมีร้านหรูๆให้เราเช่าเสื้อผ้าระดับไฮโซด้วยอะ
จริงๆแล้วว่าน้อยเคยมาค่ะคุณชายพานุกรเคยพาน้อยมาเช่า เสื้อผ้าสวยๆนะน้อยเคยใส่ไปออกงานที่ งานแสดงที่มหาลัยนะคะ
เออน้อย ดูเครื่องเพชรชุดนี้สิ
เฮ้ย นี่มัน
ดูสิ เหมือนของที่คุณหญิงทำหายไปเลยอะ
เฮ้ยจริงๆด้วยอะคุณรถ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ เครื่องเพชรชุดเดียวกันแน่นอนเลยค่ะคุณรถ
แสดงว่าขโมยตัวจริงต้องเอามาขาย
ชัวร์อยู่แล้วราคาอย่างเงี้ยแล้วคุณรถจะเอาไงต่อดีอะคะ
คุณรามคะ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
คนร้ายต้องเป็นคนในบ้าน ที่รู้ว่าคุณเนี่ยเอาเครื่องเพชรของคุณแม่ไปให้น้อยถ่ายภาพ
แล้วก็ต้องไม่ใช่บัว
ไม่ใช่บัวแน่นอน
อีเป็ด เอาเครื่องเพชรไว้ไหนมึงบอกกูมา เครื่องเป็นอะไรฉันไม่รู้ เอาแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน น่าน้อยใจนะคะคุณรถ งานออกจะใหญ่โตหรูหราไม่เห็นมีใครมาช่วยเราสักคนเลย
น่าสงสารพวกไม่เจียมตัวเนาะนิสาเนาะ
ดูซิว่ามันอยู่กันมืดๆแบบนั้นแล้วมันจะทำงานกันต่อได้ไหม